มนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้เปิดตัวระบบ มอก.วอช ขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ทั้งนี้เพื่อปกป้องคนไทยทุกคนจากปัญหาสินค้าด้อยคุณภาพค่ะ เจ้าระบบ มอก.วอทช์ นะคะ ก็คือเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ใช้ เอ ไอ ตรวจจับของด้อยคุณภาพบนโลกออนไลน์ ซึ่งเจ้า เอ ไอ ตัวนี้ค่ะ ทำงานทั้งวันทั้งคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เร็วกว่าคนทั่วไป หนึ่งร้อย เท่า เพื่อแก้ปัญหาการทะลักเข้ามาของสินค้าราคาถูกจากต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กพ่วง power bank ที่ทำบ้านไฟไหม้นะคะ หมวกกันน็อกที่ทำหลายคนบาดเจ็บหรือว่าถึงแก่ชีวิตบนท้องถนนเลยก็มี ส่วนท่านไหนที่กำลังขายของที่ไม่มีมาตรฐานบนโลกออนไลน์ อันนี้ต้องคิดกันให้ดีๆนะคะ เพราะว่า ห้า เดือนแรกค่ะ เจ้า มอก.วอช ได้ตรวจเจอลิงก์ต้องสงสัยเกือบ หนึ่งแสน ลิงก์ ปิดไปแล้วกว่า สองพันแปดร้อย ลิงก์ และกำลังดำเนินคดีอีก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คดี กับแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซ ดังต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปสีม่วง ห้าร้อยยี่สิบเก้า คดีค่ะ แอปสีส้ม สองร้อยห้าสิบแปด คดีค่ะ โดยสินค้าที่เจอมากที่สุดนะคะ ก็เช่น พลาสติก ห่ออาหารค่ะ ของเล่นเด็ก หรือว่าท่อไอเสียของรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ และที่เจ๋งไปกว่านั้นนะคะ เจ้า มอก.วอช ไม่ได้แค่ดูว่าสินค้ามีมอก.หรือไม่ แต่ยังช่วยคัดกรองใบอนุญาตปลอม เพราะว่าบางร้านอาจจะหัวใสค่ะ เอาเลขมอก.คนละอย่างมาแปะหลอกขาย ระบบจะตรวจเทียบกับฐานข้อมูลจริง ถ้าไม่ตรงกันก็จับทันทีเหมือนกัน และเพื่อให้การตรวจจับมีพลังมากขึ้นค่ะ ตอนนี้กระทรวงอุตสาหกรรมยังได้จับมือกับหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น อย.สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค และตำรวจไซเบอร์ ซึ่งจะมาแชร์ข้อมูลร่วมกันนะคะ เพื่อสู้ศึกสินค้าด้อยคุณภาพออนไลน์ค่ะอย่างเต็มรูปแบบเลยทีเดียว ซึ่ง มอก.วอช ก็จะทำหน้าที่เป็นตาสับปะรดดิจิทัลนะคะ เพื่อช่วยดูแลคนไทยทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าจังหวัดไหนๆของประเทศไทย เทคโนโลยีนี้มาถึงหน้าบ้านท่านแล้วค่ะ พบของที่ไม่มีฉลากหรือว่าราคาถูกเกินจริง ก็สามารถแจ้งผ่านเข้ามาที่แอปแจ้งอุดได้เช่นกันนะคะ เพื่อช่วยกันค่ะ ทั้งประเทศเราต้องช่วยกันแล้วค่ะ นาทีนี้ และยังค่ะ ยังไม่หยุดอยู่แค่นี้นะคะ รัฐบาลยังเตรียมอัปเกรด มอก.วอช ให้ฉลาดขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ เพื่อให้สามารถตรวจสอบของไม่มี มอก.ของปลอมที่ไม่มีใบอนุญาต เพื่อให้ ประชาชนแจ้งเข้ามาให้ภาครัฐสามารถจัดการกับคนขายของเหล่านี้ได้อย่างง่ายขึ้นค่ะ